ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แบบฝึกหัด 3.1 ขอนะครับนะ <laughs> นะครับ อ่ะมาดูข้อ1นะเขาบอกว่าจงพิจารณาว่ามันเท่ากันหรือไม่นะครับ ก็เพราะอะไรก็ช่างหัวมันเถอะมาดู2กำลัง1ก่อนนะครับ2กำลัง1มันก็คือ2นะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นตรงเนี้ยมันก็เท่ากันจบนะครับโอเคนะ นะครับอ่ะทีเนี้ยต้องแยกความหมายของ5กำลัง2กับลบ5กำลัง2ดีๆนะครับ5กำลัง2มันคือ5คูณ5เนาะมันก็25ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นลบ5กำลัง2เนี่ยหมายความว่าให้หาลบก่อนนะครับ แล้วก็5คูณ5นะครับ โอเคเนาะนะครับ มันจะเป็นลบ25นะ มันเท่ากันไหมล่ะ มันก็ไม่เท่าแค่นั้นแหละเหตุผลง่ายๆครับก็คือหาผลลัพธ์ก่อนนะครับ แล้วดูว่า มันผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันเท่ากันไหมแค่นั้นเองนะครับ อ่ะมาดูข้อ3นะจ๊ะลบ6กำลัง2นะครับอ่ะมาดูลบ6กำลัง2มันได้เท่าไหร่นะครับลบ6กำลัง2คือลบ6คูณลบ6เนาะนะครับต้องแยกความหมายดีๆนะครับลบ6คูณลบ6เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็ลบคูณลบมันก็ตัดกันเนาะนะครับเหลือแค่6 6นะครับ6 6 36โอเคไหมนะครับแต่ถ้าเป็นลบ6แล้วก็กำลัง2เนี่ยมันคือลบก่อนแล้วค่อยหา6คูณ6นะครับหา6คูณ6ก่อนแล้วใส่ลบมันจะเป็นลบ36มันจะไม่เท่ากัน โอเคนะครับ ดังนั้นแยกให้ออกเนาะนะครับว่าอะไรเท่ากันอะไรไม่เท่ากันนะครับอ่ะมาดูข้อ4นะครับ2ส่วน3กำลัง3นะครับ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3ก็กระจายกำลัง3เข้าไปก่อนมันจะกลายเป็น2กำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง3นะครับ2กำลัง3มีค่า8 3กำลัง3 3คูณกัน3ตัว3 3 9 9 3 27ได้8ส่วน27นะครับทีนี้2กำลัง3ส่วน3เนาะมันคือหา2กำลัง3ก่อนมันได้แค่8แต่เป็น8ส่วน3เราจะเห็นว่ามันไม่เท่ากันนะครับโอเคเนาะไม่เท่ากันนะครับ โอเคนะเท่ากันก็คือเท่ากันเนี่ยมันก็ค่ารับต้องเท่ากันนะแต่มันไม่เท่ากันมันก็คือไม่เท่ากันแค่นั้นแหละ นะครับอ่ะมาดู 0.2 กำลัง4นะครับ 0.2 กำลัง4คือ 0.2 คูณกัน4ตัวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นทศนิยม4ตำแหน่งเนาะนะครับแล้วหา2คูณกัน4ตัวก่อนมันได้16แต่ว่าต้องเป็น4ตำแหน่งไงมันจะเป็น 0.0016 นะครับซึ่งมันเท่ากันไหมล่ะมันไม่เท่ากันนะครับนะก็ไม่เท่าก็แค่นั้นแหละก็ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรหรอกบางครั้งชีวิตคนเราไม่ต้องมีเหตุผลนะมันหาแล้วมันไม่เท่าก็แค่นั้นแหละ <laughs> นะครับโอเคนะ ก็6นะ3ส่วน5กำลัง4นะครับโอเคนะ <laughs> นะครับ3ส่วน5กำลัง4นะครับ มันคือกระจายกำลัง4เข้าไปนะแทงเข้าไปมันจะเป็น3กำลัง4ไอ้ข้างล่างเป็น5กำลัง4เท่าเป๊ะเลยนะครับโอเคนะอันนี้เท่านะครับก็แค่นั้นแหละ ถ้ามันเท่าก็คือเท่าถ้ามันไม่เท่าก็คือไม่เท่าก็เหมือนเขารักก็คือรักถ้าไม่รักเขาก็ไม่รักแค่นั้นแหละนะครับโอเคนะไม่ต้องฝืนนะครับนะ มาดูข้อต่อไปนะข้อ7นะลบ10กำลัง3นะครับ ลบ10กำลัง3เนี่ยความหมายของมันคือเราต้องหาลบก่อนลบตั้งไว้แล้วก็หา10คูณ10คูณ10นะครับ โอเคนะซึ่งมันได้ลบ 1,000 นะครับอันนี้ง่ายๆก่อน แต่ถ้าเป็นลบของ10กำลัง3นะครับมันคือลบ10คูณกัน3ตัวนะครับลบ10คูณลบ10คูณลบ10นะครับโอเคนะก็เป็นลบ 1,000 นะครับลบ 1,000 เราก็จะเห็นว่ามันเท่ากันนะครับ โอเคไหม ง่ายๆเนาะ ง่ายเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ มาดูข้อ8นะครับข้อ8ข้อ8 2กำลัง10นะครับ หนูก็หา2กำลัง10 2กำลัง10เราเรียนกันมาแล้ว2กำลัง10จากคลิปเก่าๆเนาะ2คูณกัน10ตัวลองคูณกันดูนะครับมันได้1024นะครับโอเคนะแต่ถ้าเป็น10กำลัง2มันคือ10คูณ10นะมันได้100มันเท่าไหมล่ะมันก็ไม่เท่าไงก็ไม่เท่าก็แค่นั้นแหละ เหตุผลก็คือเวลาทำเนี่ยก็คือหาผลลัพธ์ก่อนนะครับแล้วดูว่ามันเท่าไหมถ้าเท่าก็คือเท่าไม่เท่าก็คือไม่เท่าก็แค่นั้นแหละนะครับโอเคนะ ต่อไปมาลองหาค่าจำนวนดูนะครับหลักการของคณิตศาสตร์เนี่ยคือถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับอย่างเช่น5บวก2กำลัง2นะครับแล้วก็ทำในวงเล็บก็5บวก2ก่อน5บวก2ได้7นะครับก็เป็น7กำลัง2 7กำลัง2คือ7คูณกัน2ตัว7 7 4 9นะครับโอเคเนาะ อันนี้ก็ตอบได้เลยตอบ49จบแล้ว โอเคนะครับ ตอบ49นะครับ มาดูข้อ2นะครับลบ3คูณ1บวก2กำลัง2นะครับ ก็เท่ากับ แล้วก็ลบ3ก่อน1บวก2ได้เท่าไหร่ได้3นะครับเป็น3กำลัง2 3กำลัง2 9เป็นลบ3คูณ9ลบ3คูณ9ลบ27เสร็จแล้ว ก็ตอบลบ27แค่นั้นแหละ โอเคนะครับ แล้วถ้าเป็นจำนวนคละล่ะนะครับจำนวนคละก็คือต้องทำเป็นเศษเกินก่อน2คูณ3เป็น6 6บวก1ได้7มันคือ7ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3โอเคนะครับทีนี้เราก็กระจายกำลัง3เข้าไปทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะครับมันก็เป็น7กำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง3โอเคนะครับ แล้วก็หาค่าได้เลย นะครับโอเคนะ7กำลัง3มีค่าเท่าไหร่ ลองคูณกัน3ตัวนะครับ7คูณ7คูณ7 7 7 4 9 4 9คูณ7ได้343เติมข้างบนนะครับ มาดู3คูณ3คูณ3 3คูณ3คูณ3ได้เท่าไหร่3 3 9 9 3 27อ่ะเป็น343ส่วน27เสร็จแล้ว นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับอ่ะมาดูข้อต่อไป ไอ้ตรงนี้นะครับ3กำลัง2ตัวทางขวาเนี่ยมัน2ลบ5นะครับ2ลบ5เนี่ยมันติดบวกหรือติดลบ ติดลบ โอเคหรือเปล่ามันติดลบนะ โอเคนะครับมันติดลบนะ มันติดลบนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็น3กำลัง2บวกด้วย ลบ3กำลัง2นะครับส่วนด้วย2กำลัง4นะครับอ่ะ3กำลัง2ได้9แต่ลบ3กำลัง2มันก็ได้9นะครับโอเคนะลบคูณลบเป็นบวกนะครับ2กำลัง4เป็น16นะครับเป็น16อ่ะ ทีนี้หนูก็หาออกมา9บวก9มันเท่าไหร่9บวก9มันได้18นะครับ18ส่วน16แล้วก็ตัดกันเอาแม่อะไรตัดแม่อะไรตัดเนี่ยแม่2เนาะแม่2นะ2 9 18 2 8 16เสร็จแล้วพอได้9ส่วน8โอเคนะครับ โอเคหรือเปล่า โอเคนะ นะครับอ่ะมาดูข้อ5นะ2ลบ1ส่วน4แล้วก็ยกกำลัง3นะครับ อ่ะไอ้2ตัวเนี้ย2มันคือ8ส่วน4นะครับแล้วก็ลบกับ1ส่วน4แล้วก็ยกกำลัง3นะครับอ่ะเราจะ8ไปลบ1ก่อนนะครับ8ลบ1ก่อน8ลบ1เหลือ7 7ส่วน4แล้วก็ยกกำลัง3อ่ะก็ทำเหมือนเดิมเนาะ7กำลัง3ส่วนด้วย4กำลัง3 7 7 4 9 4 9คูณ3 343 4กำลัง3ได้64โอเคไหมครับ โอเคนะ นะครับมาดู6คูณ2กำลัง2 6 2 12ได้12กำลัง2 12คูณ12 144เสร็จแล้วพอจบ โอเคนะครับ ทีนี้ข้อ7นะครับ2กำลัง3แล้วยกกำลัง2ความหมายของมันคืออะไรนะครับมันคือ2กำลัง3คูณ2กำลัง3ง่ายๆเลยนะครับ2กำลัง3คูณ2กำลัง3ได้เท่าไหร่2กำลัง3มีค่า8 2กำลัง3ก็8โอเคไหม8 8 64เสร็จแล้วพอจบ โอเคไหมครับโอเคนะ <laughs> ทีนี้8เล็กนะครับ 0.2 หาตรงนี้ก่อนหาข้างในก่อน 0.2 คูณ 0.2 2 2 4 เป็น 0.04 นะครับแล้วก็ยกกำลัง2ซ้อนอีกที 4 4 เท่าไหร่4 4 16ก็เป็น 0.0016 เพราะว่า2ตำแหน่งคูณ2ตำแหน่งต้องได้4ตำแหน่ง โอเคไหมครับ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อพาร์ทหน้าสวัสดีครับ